ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผัวเก่ากระต่าย ทักหาไพบูลย์ ครูไพบูลย์โพสต์ทันที ผัวเก่ากระต่าย ทักหา ก่อนฝากดูแลเมีย เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือน และกระต่ายพรรณนิภา ที่มักจะปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้ฟังกันอยู่บ่อยๆ รวมทั้งมีร้านอาหารที่กำลังไปได้ด้วยดี ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอางุนงงกันเลยทีเดียว เมื่อมีแชทปริศนาทักเข้ามาหาครูไพบูลย์อ้างว่าเป็นสามีเก่าของกระต่าย และฝากดูแลกระต่ายให้ดี โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ผัวเก่ามาตะไสอีก กระต่ายพรรณนิภา ล่าสุดทักมาฝากดูแลเมีย โอ้ยหนอ ไปจดทะเบียนกันตะยามใดอีก ที่สำคัญไปสัญญาหยังตะยามใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ